สบายดีพี่น้อง พี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไล่ เข้าไปหาหน่อไม้ไล่ กินข้าวคนเดียว ลูกหาก็หลับ มีมะระ มะเขือ แกงหน่อไม้ไล่ ปิ้งปลาตัวนี้ไว้พอลูก ผักบุ้ง อย่ามา มด น้องตื่นมด มันจะตื่น อย่ามา อย่ามันเสียงปากมึง มันจะตื่นนะไป อย่ามากินข้าวนำกูอีกเหรอทุก เอาขึ้นมา อย่าปากน้องมันตื่น กินมันจะตื่น กว้างๆ กินกับหยัง กินกับหยัง
กินกับปิ้งปลา
เอา ไปไป อย่าปากน้องจะตื่น แจ้งเหตุเศร้าสลดใจพี่น้องบ้านนาโมง ลูกแม่ใหญ่จันโท ชื่อขวัญ เสียชีวิตแล้ว อยู่ไทยพี่น้อง ไปเฮ็ดงาน อัน ฮะ เออ อันไปเฮ็ดงานพี่น้อง แต่ข่าวว่าตายอยู่ไทย บ่ฮู้ว่าอยู่หว่างใด ได้ยินว่าขี่รถจักรไปเฮ็ดงานกับผัว รถเขามาชนเอา มาตำเอา รถใหญ่เขา ได้ยินว่าแต่แลงวานนี้ จั่งใดสิไปโฮงหมอแล้วบ่ฟื้น จั่งยืนยันการเสียชีวิต จั่งแจ้งมาพี่น้อง จนทางก็แจ้งมามื้อเช้านี้ เฮาก็บ่ฮู้ว่า มาเบื้องพี้ โอ้ย น้ำหมดเอ้ย มาเบื้องพี้ยังว่า อะไร ไปเต้นผ่านกล้องหยังแหละ บ่ฮู้ว่าเขาสิเอามาแบบใด หากทางบ้านเก็บเงินประกันภัยกันแล้ว เริ่มเก็บเงินประกันภัยแล้วพี่น้อง หมู่รุ่นเดียวกันกับเฮาพี่น้อง หมู่รุ่นเดียว เข้าโฮงเฮียนพร้อมกัน อย่าปากยังว่า โอ้ยเนาะ ห่วย มันยังบ่ได้กินข้าว บ่ทุยหมดนี่ มากิน มากิน เขาสิกินนะ กูเว้าฮอดไสแล้วนี่นะ ได้ยินว่าไปเฮ็ดงาน ซ้อนกันกับผัว รถใหญ่มาตำท้าย หรือชนเอา เมียเสียชีวิต ผัวน่ะฟื้น ลูกแม่ยันโทพี่น้อง ให้ FC แบบเบิ่งช่องป้าเมา มาเบิ่งช่องเฮาคือสิฮู้ดี เพราะป้าเมาคือไปถ่ายครอบครัวลาวเนาะ แล้วก็ฮู้ ลาวมีลูกอยู่สองคน
แม่ ข้างล่าง ข้างล่างจะต่อเด้อ
มานี่แม่ มึงก็สิกินนะมด มาพูดละ ถ้าสิกินก็มานะแม่ ก็สิกินอีหลีล่ะ ก็บ่ฮู้ว่าเขาสิเอาศพมาบ่ หรือสิเอากระดูกมาพี่น้อง ທາງບ້ານແມ່ກໍຊອກ ລາວເປັນລູກຫຼ້າພີ່ນ້ອງ ລາວຢູ່ນຳແມ່ ແລະປະລູກໃຫ້ແມ່ລ້ຽງ ລາວເລີຍໄປຫາເງິນ. ຍິງຂໍອະນຸຍາດນະ ແຈ້ງຊື່ລົງຢູທູບເດີເຮີ້ຍຂວັນ ເພິ່ນບອກ ໄປກໍດີສູງສຸກສະບາຍດີນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເປັນເພື່ອນກັນແລ້ວບັດນີ້ ທາງໃຜທາງມັນ. ລູກເພິ່ນນະກັບຜົວກ່ອນພີ່ນ້ອງສອງຄົນ ເພິ່ນເອົາຜົວໃໝ່ ກໍເພິ່ນພາໃຫ້ລູກນຳກັນ. ເພິ່ນກໍແມ່ຮ້າງ ຜົວເພິ່ນກໍພໍ່ຮ້າງມາເອົາກັນ. ຂໍອະນຸຍາດເດີ ຂໍອະນຸຍາດທາງຄອບຄົວເຂົາເຈົ້າພ້ອມພີ່ນ້ອງ ຂໍອະນຸຍາດເວົ້າ. ຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳຄອບຄົວເພິ່ນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ເປັນເອື້ອຍຂອງຄູດາວ ເອື້ອຍລູກ ເອື້ອຍລູກປ້າ. ແມ່ຂອງຄູດາວກັບແມ່ຜູ້ຕາຍນັ້ນເປັນສອງເອື້ອຍນ້ອງກັນ. ຄູດາວເອີ້ນລາວກໍເອື້ອຍ ເປັນລູກຂອງແມ່ປ້າ. ມາໝົດມາ ເຜົາເອົາ ເອົາເຜົາຢູ່ນະ. ມັນຢາກກິນເລີຍຂຶ້ນມາ ຊິປ້ອນດີໆ ບໍ່ຢາກຂຶ້ນມາ ມານັ່ງກິນນຳປ້າຢູ່ນະ. ປ້າກໍຫິວເຂົ້າ ກໍຢາກຖ່າຍຄລິບວົນວ່າ ຫາຫຼານ.
กระดูกนี่ใส่แล้วแกงบ่ คือบ่เปื่อยแท้ ฮะ อิ่มอยู่บ่ ลูกเขา เฮ้ย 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 นู่น เอ้ย เอาน่ะไปงมใส่นะ เฮ้ย เดี๋ยวมันสิแตกจอกแก้ว ลูกล้างจอก ไปอยากคำได้ก็ไปอยาก เออ งมลง
แม่
พอ งมสตังค์ บัดนี้งมสตังค์ ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາມຕາຍແຂນຄໍທຸກບາດຍ່າງ ຕື່ນມາເຊົ້າເຫັນໜ້າຈັ່ງວ່າຍັງ. ອຸບັດຕິເຫດ ຕາຍຍ້ອນອຸບັດຕິເຫດ ລົດຕຳ ລົດຊົນ. ຢາກຄຳໃດກໍບໍ່ຢາກ ພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ກັບປາລູກ. ແຊບ. ຈານໄປເອົາໃຫ້. ຝາກເບິ່ງ ຝາກຊົມ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບກັນອີກຄລິບໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.